นี่ที่ไหนพริกใหญ่ บอกตรงว่าเยอะอะเอามาแบบงามกว่าที่บ้านเยอะเลย
เรียบร้อย ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ แบบเห็นเขาทำยอยักษ์อะ <coughs> แล้วแบบตัวแดงๆ อ๋อ แล้วบอกน้องว่า นั่นน่ะป้าดาว น้องเงียบเลยนะ อยู่เป็นขี้หาย
ไม่แบบเจียวจ้าวไง
ไม่แบบ เอ้ยป้าดาวอะไรงี้ไม่มีนึกออกไหมเออ
เออไม่มีไม่มี กลัวกลัว
อย่าเหยียบผักบุ้ง รังสีอำมหิตได้บอกไว้
พุ่งกระฉูดเลยรังสีอะ
แบบประมาณว่า อยากตายวันนี้หรืออยากตายวันนี้ ไม่มีให้เลือก ตายพรุ่งนี้ไม่ได้เลยเฮีย
ตัวเลือกมันน้อย แต่ยังโดนกระทำย่ำยีแหละ
โอ้ย ขอขยับนิดนึง
ตอกผิดฝั่งด้วยนะตอกเอาฝั่งที่ดิน
เอาฝั่งแหลมลง เอาฝั่งแหลมขึ้น
ไม่มันเคยอยู่ในดินมาก่อนฝั่งนี้
นั่นไง
ปิดไปไหน ไม่ว่างเลย ตากล้องเราไม่ว่าง
อยู่ๆก็เหมือนทำค้างไม่เป็น ทำรั้วไม่เป็นซะงั้น
ไป
ประดาวประดาวของน้อง
เปล่า จะดูว่าทำแบบไหนสวยๆดี
อืม แกพูดเลย
มันไม่ต้อง ไม่ต้องปัก ไม่ต้องดันมันเยอะไง
น้องแพทได้กล่าวไว้ว่า <laughs>
สวยเยอะไม่ได้ เป็นคนชา
อีจาไม่ได้ไรก็ได้แล้วนี่
สวยกับตายละอะไรเงี้ย
เออ นี่ก็ได้แล้วนี่
เดี๋ยวค่อยต่อไปอีกทีนึง มันลงไปเลย แตงโดนทำร้ายอีกแล้ว
แต่มันทำไมใจร้ายกับผักเรา อันนี้กินได้แล้วนี่
โหดร้ายไง
งั้นก็ผัดมาม่าได้แล้วนี่
คนโหดร้ายอ่ะ <laughs>
แค่นี้ก็โตแล้วนี่
คนโหดร้ายทารุณของบ้านอ่ะคนนั้น
จะกินอย่างเดียว
ของบุ้งเฮียดูดิ
มันยังไม่โต
ขอใหญ่เลย
อย่าขอ
กินได้แล้วกินได้แล้วขอแนวร่วม
อย่าขอ ผักไอ้อ้วนหนุนไป
เดี๋ยวดาวมาทำไมอ่ะ เอ้าดาวมาทำไมที่เนี่ย
เออไม่ได้มา จะรักผักอ่ะ
นึกออกไหม
เออ
ไม่ดาวมาที่เนี่ยเอ้ามาอะไรเงี้ย
เอ้า
มาได้ไงอ่ะ โลกหน้าไง
เออ
<laughs>
ทำไมมากันอ่ะ
ไม่แปลกนะ ต้นนี้สวยละ
เราปลูกไง
ก็ดีไปหมดละ
นอน
ลอยละตัว ตรงนี้ต้องขุดอ่ะ เดี๋ยวแตงไม่มีทางออก
กลัวอะไร มันรอดก่อนเถอะ รอดเงื้อมือมัน
มันแตกขนาดนั้นถ้ามันจะตายก็แบบพิจารณา โดนถอนไปหลายพิจารณาตัวเองนั่นเลย
เฮียบอกว่าแค่ผักบุ้งไม่เป็นอะไรก็โอเค
เฮียไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นเฮียบอกขอว่าของ นี่ได้ยังถ้าพี่เพชรปลูกด้วยแต่แบบลำบาก
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก็ต้องหวงผักของพี่เพชร
เอ้า ไม่ได้เหรอ
เท่าแต่เฮียหวงผักบุ้งก็แบบ ลำบากพอแล้ว
เอาช่วยกันห่วงไม่ดีเหรอ
มันก็ดีแต่ว่ามัน จะไม่ได้กินแล้วนะ <laughs> นี่แบบดินเริ่มแบบไม่ฮับน้ำเยอะแล้วมันเริ่มเปียก
เฮียบอกว่าเออมันก็ต้องรอให้ถึงเวลาแล้วค่อยกินมันถึงจะอร่อย
ๆใช่เดี๋ยวมาทำไมอ่ะ
เออ
<laughs> ตรงนี้ไม่มีผักนะแต่รดด้วย
เพื่อ
ไม่รู้ปวดดินมีเม็ด อะไรอยู่กินได้
คนปลูกยังไม่รู้
ผมก็ไม่แน่ใจ
แต่กระเจี๊ยบโตไวมากเลย
พอไหมเท่านี้
กระเจี๊ยบโตไวมากเลยน้ำมันยัง
หมดแล้ว ทีละทีละแก้วแล้วครับน้ำน้อย เริ่มแพ้ไฟ หรือว่าจะใช้บัวดิ ใช้แก้วก็ได้นะ สาดๆหน่อยนะ ผมมันแบบ โหดนิดนึงอ่ะ โอ้ยหายใจบ่ออก เป็นเหมือนเป็นหญ้าเลยนะที่ใบแต่มัน
พอเอารั้วออกแล้วเห็นผักกาดชัดเลย
อืม
ดีอ่ะ
มันโดนบังแสงด้วยแบบต้น
เฮ้ย
ต้นขอบขอบไม่ใช่ว่ามันไม่โตนะมันโต
รองเท้านอน
แต่มันไม่ค่อยเขียวอ่ะมันเป็นอ่อนๆอ่ะ
อืม
เพราะว่ามันไม่โดนแดด
แดดไม่แข็งแรง
อืม
อย่าลืมผักบุ้งเฮีย
เดี๋ยวมุ้งเฮียก็เอาเดี๋ยวไปเอาน้ำใหม่ไง
รู้แล้วบอกให้ฟัง
เฮียต้องได้อยู่แล้ว
เขาห่วงของเขามาก
เดี๋ยวคนมากินของเขา
มันก็อยากกินทุกอย่างอะคนนั้นอะ
ผักกาดเราก็แบบ
แตงเขาก็อยากกินนึกออกไหม
เออ เดี๋ยวดิ
ผักกาดก็อยากกิน
เดี๋ยวมาได้ไงอ่ะ
เออ
เราก่อน
อะไรอีกนะเออผักกาดก็อยากกินแตงก็อยากกินผักบุ้งก็อยากกิน
อยากกินของทุกคนอ่ะ
เออ
ไม่มีของตัวเอง
ไม่มีกินได้หมด วันนี้มีดารารับเชิญ
พึ่งอ่ะ
คุณพึ่ง คุณพึ่งนะไม่ใช่แมงวันหัวเขียว
เดี๋ยวไปอ้าเยอะ <laughs> เดี๋ยวน้ำค้างก็พัง จะตายไม่ได้ตัว
เราอัดไว้แล้ว
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะส่งคลิปนี้ไปให้เปียวดู
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ยิ่งเลิกลักอ่ะ
จริง รองเท้าเปียกแก
ของเราต้องได้เลยนะเมื่อกี้ได้ครึ่งครึ่งร่อง
ของนายต้องได้ของเราได้ไม่เท่าไหร่รองเท้าเราไม่ต้องได้ด้วย
<laughs> แล้วรองเท้าปกติรองเท้ามันแบบ
มันจะเจริญเติบโตเหรอ
จะโตมากว่านี้ฝั่งนี้ค้างล้นมาถึงข้างนอกนะแต่ผักไม่มา
วู้ ผักไม่ตามผักยังไม่โต
บอกผมอยู่แค่นี้ก็แบบเจริญงอกงามเกือบตายแล้ว นี่มองเห็นผักกาดไหม
เห็น
สวยเนาะ
จ่วย จ่วยไม่ไหว
ถ้าแบบรถกับ บัวน่าจะแบบฝอยๆกว่าแต่แบบ เปลืองน้ำ
เป็นพวกโรคใจป๋าซะด้วย
ก็อยากมานะอะไรเงี้ย ไม่อยากจะโตเลย ไม่ต้องกินเยอะ น่าอยากจะโตเลย เพราะว่าพวกนี้มันเพิ่งลง
อืม มันได้เยอะๆหน่อย
เพราะว่าแบบฝั่งฝั่งนู้นแบบไม่ได้รถก็ไม่เป็นไรอยู่กันอยู่ได้
ข้างๆข้างๆ
ก็เป็นไรนะแต่ว่าก็แบบไม่เท่าไหร่ ก็ไม่เท่าไหร่ก็เท่าไหร่เหมือนกันแหละ
ต้นหมากนั้นให้เยอะหน่อยเดี๋ยวน้ำไม่ค่อยโดน
มีต้นหมากด้วยเหรอ
นั่นอะ แล้วนี่หมากคลุมอะ
อ๋อ มันโดนแล้วแหละแต่เรามองไม่เห็น มันเป็นไม่คิดไปหน่อย
มันไม่ค่อยจะชื้นเดี๋ยวมันแบบ ฉันไปแล้วนะฉันป่วยอ่ะ
อย่าพี่เพชรอีกแล้ว
โอ้มาทำไมอ่ะ พี่เป็ดก็ดีใจแหละ
มีเพื่อน
น้อยๆอ่ะ
พี่ไปบอกอ๋อมีเพื่อนแหละ
เออ ยายดาบอกจะลงโพดอ่ะลงโพดสักสามร้อยฮะ
สามถุง
เออสามถุงของแก สามร้อยได้มั้ง
ไม่
เพราะว่า
น่าจะถุงละเจ็ดสิบเม็ดไง
ใช่
ก็คงไม่ถึงสามร้อยหรอกอะไร
ถุงของแกกับถุงของเราเหมือนกันหรือเปล่า
ไม่ใช่ถุงแบบนั้นแหละ
อ๋อ
ที่บอกที่ยาดาปลูกรอบแล้วก็แบบนั้น
โอเคสบายใจละ
แม่ของแกโตของเราเพราะว่า
ถึงน้ำ
อืม
แล้วถ้าปลูกช่วงหน้าฝนนะโพดได้กินดีมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวโตนึกออกไหม
น้ำฝนมันเหมือนแบบพาหน้าดินมา พากระป๋องไปด้วย
ก็เอาที่ เอาที่สบายใจ
ฝั่งนี้รอดแล้ว
ไม่ต้องลดแล้วแสดงว่า ฮะดาว ไม่ต้องลดแล้ว
เอารถเหมือนเดิม
อ๋อพูดทำไม
ขอมา
ให้พอนะ อย่าหน้าใหญ่ใจโตนะล่ะ
ประหยัดประหยัดนะลูกเขาบอกไม่ให้เยอะ
อืม เดี๋ยวมันไม่พอ หรือไม่ก็เอาเชือกไปเอ่อตักอีกสักตัง
ไม่ไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
พอเหนื่อย
อืม รีบเหนื่อยจัง
ลองตักดูไหมล่ะ
ไม่ละ ชอบเป็นตากล้องมากกว่า
อันนี้เริ่มแบบโตแล้ว ร้องแรงทีม